สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรีวิวจาก PDAMobiz ดอท คอม นะครับ วันนี้พามาชมการ Unboxing แกะกล่องสมาร์ทโฟนจากทางค่าย Acer นะครับ ก็คือตัว Acer Liquid Z หกสามศูนย์ นะครับ ตัวนี้วางจำหน่ายในบ้านเรามาสักพักแล้วนะฮะ ก็เพิ่งได้เครื่องมาครับ ก็เลย พามาชมการ Unboxing ก่อนละกันนะครับ ก็คงจะเหมือนกับทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ยังไม่ลงรายละเอียดอะไรมากมายนะฮะ ขอเป็นการแกะกล่องสำรวจตัวฮาร์ดแวร์ภายนอกนะครับ แล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์ที่ให้มาภายในกล่องนะครับ ว่าจะมีอะไรให้มาบ้างนะครับ สำหรับตัว Z หกสามศูนย์ นะครับ ที่ผมได้รับมาก็จะเป็นของใหม่เลยนะครับ ยังอยู่ในซีลเลยนะฮะ ตัว packaging ก็ตามที่เห็นเลยครับ มาในทรง นี้นะฮะ ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรนะฮะ ก็ทัดรัดดีนะครับ ด้านข้างก็จะมีบอกจุดเด่นของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดหน้าจอนะครับ แล้วก็การรองรับ สี่ จี LTE นะฮะ แล้วก็รวมไปถึงความจุแบตเตอรี่นะครับ ที่ ให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในระดับ สี่พัน มิลลิแอมป์นะฮะ แล้วก็รวมไปถึงระบบเสียง ดี ที เอส Surround Sound นะฮะ ด้านหลังก็เหมือนกันครับ จะมีการพิมพ์บอก ในส่วนของจุดเด่นเบื้องต้นไว้ ส่วนด้านข้างตัวนี้จะเป็นบอกอ่าเป็นการบอกนะครับ ในส่วนของตัว Network นะฮะ การรองรับ Network ในส่วนของตัว สอง จี สาม จี สี่ จี นะครับ แล้วก็รวมถึงหมายเลข Serial ต่างๆนะฮะ โอเค ทำการ unbox แกะกล่องกันเลยแล้วกันนะครับ นะฮะ ก็จะมีตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวต้องกรีดสักนิดหนึ่งนะฮะ โอเคครับ เปิดกล้องมาจะเจอกับตัวเครื่องนะฮะ แต่ว่าเรายังไม่ดูนะครับ มาดูอุปกรณ์ที่ให้มาก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเคสนะฮะ เป็น hard case นะครับ เป็น flip นะฮะ ถือว่าโอเคนะครับ ดูจาก งานแล้วนี่ถือว่าดีเลย ด้านหน้านี้จะเป็นหนังนะฮะ เป็นหนังเทียมนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ดูเรียบร้อยครับงาน อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นแบบสองขานะครับ ขาแบนนะฮะ ให้ output มาที่ หนึ่งจุดสามห้า แอมป์นะครับ ก็จะเป็นคู่มือนะครับ การใช้งานอย่างย่อนะครับ Quick Guide สาย Micro ยู เอส บี นะครับ ซิงค์แล้วก็ชาร์จไฟ ชุดหูฟัง Small Talk นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ In Ear ด้วยนะฮะ ดู สวยงามเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีจุดจุกยางสำรองนี่ไม่มีมาให้นะครับ ก็จะมีมาแค่นี้นะฮะ สุดท้ายนะครับ มาดูกันก็จะเป็น อย่างที่บอกครับเป็นจุดขายของเขานะฮะตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ ความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์นะฮะ โอเคครับ แล้วแบตก็ค่อนข้างบางเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะฮะ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับ ขาดเพียงแค่ฟิล์มกันรอยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาให้มาหรือเปล่านะ โอเค ไม่มีนะครับ ฟิล์มกันรอยไม่มีนะฮะก็จะมีแค่ฟิล์มแปะ เบื้องต้นเฉยๆ เดี๋ยวผมขอพูดถึงตัว specification สักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับ Acer Liquid Z หกสามศูนย์ นะครับ ก็จะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการนะครับ Android ห้าจุดหนึ่ง Lollipop ตั้งแต่โรงงานเลยนะฮะ ในส่วนของตัวชิปเซ็ตนะครับ ซี พี ยู ก็จะเป็น MediaTek นะครับ ในรุ่น เอ็ม จี หกเจ็ดสามห้า เป็น ซี พี ยู Quad-core นะครับ ความเร็ว หนึ่งจุดสาม GHz ในส่วนของตัว จี พี ยู หรือว่าหน่วยประมวลผลกราฟิกนะครับ ก็จะเป็นตัว Mali ที เจ็ดสองศูนย์ นะฮะแล้วก็ ROM นะครับให้ ROM มา สิบหก กิกะไบต์นะครับรองรับหน่วยความจำภายนอกด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของ RAM จะมาพร้อมกับ RAM สอง กิกนะครับ การเชื่อมต่อนะฮะ network เนี่ยก็คือจะรองรับ สอง จี แน่นอนครับทุกคลื่นความถี่ในบ้านเราส่วน สาม จี เนี่ยจะไม่รองรับคลื่น แปดร้อยห้าสิบ นะครับตามสเปคที่ดูในในกล่องนะฮะ แล้วก็ รองรับ สี่ จี LTE นะฮะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นจอ ไอ พี เอส นะฮะความละเอียด เอช ดี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ แล้วก็มีกล้องหน้านะครับมาให้ความละเอียด แปดล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลังก็เท่ากันนะครับ แปดล้านพิกเซล แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะจุดขายก็คือให้แบตเตอรี่มาถึง สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แรงนะครับ ราคาน่าสนใจมากเลยนะครับวางจำหน่ายอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆนะครับของตัว แซด หกสามศูนย์ เดี๋ยววันนี้ก็มาดูกันต่อในส่วนของตัวฮาร์ดแวร์ภายนอกนะครับ เท่าที่ได้สัมผัสนะครับเท่าที่เห็นก็ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือตัว body นะครับภายนอกเนี่ยวัสดุหลักก็คือจะเป็นโพลีคาร์บอเนตนั่นเองก็คือพลาสติกนั่นแหละนะฮะ ก็ค่อนข้างเบาเลยดีไซน์ก็ เหลี่ยมๆเอ้ยไม่ใช่ขอไปดีไซน์จะดูโค้งๆมนหน่อยนะครับ ตัดขอบนะฮะก็จะเป็นวัสดุเป็นคล้ายๆอลูมิเนียมนะฮะเป็นสีเงินตัดขอบ รอบตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวลองแกะ ฝาหลังมาดูนะครับ ก็จะมีร่องบางอยู่ตรงนี้นะฮะก็ แกะออกมาดูกันสักนิดนึง นะครับ ตัว ซิมการ์ดนะครับทั้งซิมหนึ่งแล้วก็ซิมสองเนี่ยก็คือจะเป็นไมโครซิมทั้งคู่เลยนะฮะเดี๋ยวผมลองใส่แบตเตอรี่นะครับเดี๋ยว power on ท่านนึงก็แล้วกันนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องใส่หน่วยความจำภายนอกนะครับ micro SD card นะฮะ ส่วนด้านหน้าก็เป็นลำโพงนะตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงลำโพงสนทนานะครับแล้วก็จะเป็นกล้องหน้าความละเอียดแปดล้านพิกเซลนะครับ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้มันจะเป็นปุ่ม เป็นแบบ on screen นะครับเป็นปุ่มอยู่ในจอนั่นเองสามปุ่มมาตรฐานของ Android นะฮะ ด้านล่างตามที่เห็นก็คือจะมีแค่โลโก้ Acer นะครับ ก็มาดูกันต่อตรงนี้นะฮะ นะครับก็จะเป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี นะครับซิงแล้วก็ชาร์จไฟนะฮะแล้วก็ตรงนี้อย่างที่บอกในตอนต้นคือเป็นร่องบากนะครับที่ที่ใช้ในการแกะฝาหลังนั่นเองนะฮะ ส่วนด้านขวามือนะครับตามที่เห็นนะฮะก็จะเป็นปุ่ม Volume Rocker นะครับปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงนะฮะแล้วก็จะเป็นปุ่ม power เปิดปิดเครื่องนะครับในส่วนของด้านบนก็จะมีเพียง ช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะฮะด้านซ้ายมือจะเรียบๆโล่งๆนะครับไม่มีอะไรนะฮะ ด้านหลังนะครับกล้องหลังความละเอียดแปดล้านพิกเซลนะครับตัวนี้เป็นกล้องหลักนะฮะด้านหลังแล้วก็มีไฟแฟลช แอล อี ดี แฟลชมาให้ใช้งานหนึ่งดวงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไมค์นะครับตัดเสียงรบกวนแล้วก็รวมถึงเป็นไมค์ที่ใช้ในการบันทึกเสียงด้วยนะฮะตรงกลางก็จะมีโลโก้ Acer เป็นวัสดุโลหะนะครับก็จะมีโลโก้ของระบบ ดี ที เอส Sound Surround นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงหลักนะฮะลำโพงมีเดียของตัวเครื่องนั่นเองนะครับ ในแง่ของตัว ดีไซน์ก็อย่างที่บอกนะครับจะดูโค้งมนนะฮะดูกลมกลืนดีนะครับแล้วก็ตัดขอบด้วยวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมดูแวววาวนะฮะตัวฝาหลังเนี่ยก็จะมีลาย texture นะครับเป็นเป็นลายๆนะฮะตามที่เห็นนะครับก็ดูสวยงามดีนะครับ โอเคครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะในส่วนของตัวดีไซน์ต้องต้องบอกก่อนเลยว่าตัวตัวเครื่องเนี่ยคือ ค่อนข้างเบามากเลยนะครับ แล้วก็จุด จุดเด่นอย่างที่บอกก็คือมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ ค่อนข้างเยอะเลย สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็สามารถที่จะแชร์แชร์แบตเตอรี่ได้ก็คือถ้ามีสาย โอ ที จี เนี่ย ก็ เสียบจากตัว Liquid นะครับ แซด หกสามศูนย์ เนี่ยไปชาร์จให้กับมือถือนะครับหรือว่าสมาร์ทสมาร์ทโฟนตัวอื่นๆได้นะฮะก็คือพูดง่ายๆก็คือเหมือนเหมือนเป็น power bank ในตัวนั่นเองนะฮะ โอเคครับผมก็เป็นภาพรวมนะ นะครับ ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่า ทางค่าย Acer เขาก็จะมีซอฟต์แวร์ที่เป็นเป็นเอกลักษณ์ของเขานะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตัว อี แซด นะครับที่เป็นเป็นแอปพลิเคชันของเขานะฮะ แล้วก็จะมีอีกหลายๆส่วนแต่ว่าเดี๋ยวคงไปลงในบทความหน้าแล้วกันนะครับเพราะไม่อยากให้คลิปมันยาวมากนะฮะในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับวันนี้ก็ดูคร่าวๆแล้วกันนะฮะ ก็ เท่าที่เห็นก็คือจอเนี่ยคือค่อนข้างสวยงามเลยนะครับในเรื่องของสีสันความสว่างอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าจอมาพร้อมกับความละเอียด เอช ดี เท่านั้นก็อาจจะดูน้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคือจอขนาด ห้า นิ้วหรือว่า ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ยถือว่าก็ไม่ก็ไม่ น้อยจนเกินไปเท่าไหร่นะครับสำหรับความละเอียด เอช ดี นะฮะ โอเคครับผมนะฮะวันนี้ก็เป็นการ unboxing เหมือนทุกคลิปที่ผ่านมานะครับก็คงยังไม่ได้สรุปอะไรนะฮะก็เป็นการสำรวจตัวเครื่องอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับของตัว Acer Liquid Z หกสามศูนย์ นะฮะตัวนี้ก็ขอสรุปคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับมาพร้อมกับราคาน่าคบหานะครับ เพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็คือจอใหญ่นะฮะแบตค่อนข้างเยอะก็น่าจะตอบโจทย์ของการ เอ่อเป็นสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ด้าน Entertainment ได้ดีนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ